ส่วนทางด้านมทส.ได้เปิดตัวระบบตัดสัญญาณควบคุมอากาศยานไร้คนขับระยะไกล ซึ่งเป็นผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ค่ะ ที่อาคารสุรพัฒน์1เทคโนธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้เปิดตัวระบบตัดสัญญาณควบคุมอากาศยานไร้คนขับระยะไกล ผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์โดยรองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยทองโสภาและคณะวิจัย จากสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ที่พัฒนาขึ้นเพื่อนำไปใช้ป้องกันและรับมือกับโดรนที่ก่อภัยคุกคามด้านความมั่นคง โดยระบบจะมีการปล่อยสัญญาณรบกวนสูง ทำให้โดรนที่บินเข้ามาในพื้นที่สูญเสียการนำทาง และสัญญาณควบคุมระยะไกลถูกตัดขาด ส่งผลให้โดรนหยุดนิ่งหรือตกลงมา ซึ่งสามารถเลือกใช้ได้ทั้งการป้องกันพื้นที่เฉพาะจุด หรือการเฝ้าระวังชายแดน ซึ่งมีระยะรบกวนไกลกว่า 2-10 กิโลเมตร โดยกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา จะนำไปทดสอบและประยุกต์ใช้งานจริงในพื้นที่ชายแดน เพื่อเสริมภารกิจด้านความมั่นคงของประเทศกันต่อไป ซึ่งทางด้านรองศาสตราจารย์ ดร.อนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้เป็นประธานการแถลงข่าว และสาธิตผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ระบบตัดสัญญาณควบคุมอากาศยานไร้คนขับระยะไกล นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยทองโสภา หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านการประยุกต์ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สำราญสันทาลุไนและคณะนักวิจัยจากสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ โดยมีพันเอกสาธิตอุ่นกาย รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 และคณะให้เกียรติเข้าร่วมในพิธี ซึ่งทางด้านรองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยทองโสภา อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ และหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านการประยุกต์ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของมทส.ได้เปิดเผยว่า ปัจจุบันอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนมีบทบาทอย่างแพร่หลาย รวมไปถึงการใช้โดรนเป็นเครื่องมือก่อภัยคุกคามด้านความมั่นคง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่มีความอ่อนไหวทางยุทธศาสตร์ การสอดแนม หรือแม้กระทั่งการลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย และการก่อเหตุไม่สงบในหลายพื้นที่ ปัญหาเหล่านี้จำเป็นอย่างเร่งด่วนที่ประเทศไทยต้องพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันและรับมือ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ปกป้องอธิปไตย คุ้มครองพื้นที่ของประเทศไทย คณะนักวิจัยจึงได้ริเริ่มและประสบความสำเร็จในการสร้างต้นแบบระบบตัดสัญญาณควบคุม UAV สำหรับใช้งานจริงในภาคสนาม ซึ่งระบบถูกออกแบบเพื่อตัดสัญญาณได้ทั้งสัญญาณ GPS ความถี่ 1.75 ที่โดรนใช้สำหรับการนำทาง และสัญญาณควบคุมระยะไกลความถี่ 2.4 และ 5.8 ที่ใช้ในการสั่งการและส่งข้อมูลภาพ ระหว่างโดรนกับผู้ควบคุม ระบบที่พัฒนาขึ้นมีความสามารถในการปล่อยสัญญาณรบกวนสูง ทำงานร่วมกับสายอากาศเฉพาะทาง ทั้งแบบรอบทิศทาง แบบเจาะจงทิศทาง ด้วยจานพาราโบลา และขยายระยะการรบกวนได้ไกลกว่า 2-10 กิโลเมตร การออกแบบนี้จะทำให้ระบบสามารถเลือกใช้งานได้ตามลักษณะพื้นที่และภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันพื้นที่เฉพาะจุด หรือการเฝ้าระวังชายแดน โดยผลการทดสอบภาคสนามณกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ระบบสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อโดรนเป้าหมายเข้าสู่พื้นที่รบกวน สัญญาณ GPS จะถูกรบกวนจนสูญเสียการนำทาง และสัญญาณควบคุมระยะไกลจะถูกตัดขาดทำให้โดรนหยุดนิ่ง หรือตกลงมาไม่สามารถปฏิบัติการได้ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญว่าต้นแบบที่พัฒนาขึ้นมานี้ จะสามารถนำไปใช้งานได้จริงในด้านความมั่นคง นอกจากศักยภาพทางเทคนิคแล้ว ระบบยังถูกออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกในภาคสนาม ตัวเครื่องมีการติดตั้งระบบวงจรที่รองรับการขับกำลังสูง ระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพทำให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานสามารถควบคุมระบบได้อย่างคล่องตัว ซึ่งระบบต้นแบบนี้จะถูกนำไปทดสอบและประยุกต์การใช้งานจริง ในพื้นที่ชายแดน โดยกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้นะคะความสำเร็จของต้นแบบระบบตัดสัญญาณควบคุมระยะไกล นับเป็นนวัตกรรมทางด้านวิศวกรรมศาสตร์โดยนักวิจัยไทย และเป็นก้าวสำคัญของการนำผลงานวิจัยไทย ไปสู่การใช้งานจริงด้านความมั่นคงของประเทศ ตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีนำเข้า สร้างความมั่นใจว่าประเทศไทย สามารถพัฒนาและต่อยอดงานวิจัยด้านความมั่นคงได้ ด้วยกำลังของตนเอง เพื่อยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทย ให้ทัดเทียมกับมาตรฐานสากลค่ะ